สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับผมวันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Apple Watch Series 8 นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ มาเริ่มมาจากหน้าจอนะครับ ขออนุญาตเช็ดไปให้ดูไปเช่นเคยนะครับ นี่นะเริ่มจากหน้าจอเลยนะครับ นี่นะ หน้าจอสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ ให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ โอเค รอบเครื่องนะครับนี่นะฮะ สภาพนี้ใหม่มากๆนะครับนี่ฮะ สวยๆเลยครับนี่นะครับ สวยๆพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่ฮะมาดูด้านหลังเครื่องนะครับ ก็จะมีรายละเอียดเขาบอกด้วยนะครับ นะครับ Apple Watch นะครับตัวซีรีส์8นะครับขนาดหน้าจอ 45 มิลนะครับตัวนี้เป็นตัว GPS นะครับเป็นตัวสี Black หรือตัวสีดำนั่นเองนะครับโอเคมาดูที่เริ่มจากตัวนี้นะครับ ตัวเม็ดมะยมนี่นะครับกดได้ปกติเลยนะครับนี่นะขออนุญาตกดให้ดูนะครับนี่นะครับ นี่ครับ กดได้ปกติเลยนะครับหมุนได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับนี่นะฮะหมุนได้ปกติเลยนะครับ ทัชสกรีนหน้าจอนะครับได้ปกตินะครับนี่นะฮะลื่นๆเลยนะครับ สภาพใหม่ๆแล้วนะครับโอเคแล้วก็มาเช็คกันที่ เริ่มจากโหมดจอภาพนะครับปรับแสงลดแสงได้ปกตินะครับนี่นะฮะ ปรับแสงลดแสงได้ปกตินะครับ เอาไว้ที่2แล้วกันนะครับแล้วก็มาเช็คกันที่ระบบเสียงนะครับ นะฮะดังชัดเจนนะครับสุขภาพแบตเตอรี่นะครับแน่นอนนะครับเครื่องใหม่ขนาดนี้ต้อง 100% เต็มๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็แอปต่างๆนะของเจ้า Apple Watch เขานะครับผมก็เนี่ยสมาธิเพลงสภาพอากาศรบกวนอะไรพวกนี้ออกกำลังกายแล้วก็วัดออกซิเจนในเลือดได้ด้วยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ที่มีมานะครับก็จะเป็นตัวสายล็อกนะครับสายเส้นยาวแล้วก็สายเส้นสั้นสำหรับคนข้อมือเล็กนะครับแล้วก็เป็นสายชาร์จนะครับรุ่นใหม่ๆจะไม่มีเป็นตัวหัวชาร์จให้แล้วนะครับมาดูหลังกล่องกันนะครับนี่นะครับ Apple Watch นะครับตัวซีรีส์8นะครับขนาดหน้าจอ 45 มิลเป็นเครื่องไทยนะครับนี่ฮะเป็นสีนี่ฮะ Midnight นะครับตัว GPS นะครับประกันยังเหลือนะครับยาวๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับจะแจ้งทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ